ต้องรอให้มัน
ป้าป้าให้มันเย็น
หายก่อน
เพราะว่าอันนี้
รอให้คอให้ปากหนูนะหายเย็นก่อน
ไม่อันนี้มันก็เย็นนะโคตรเย็นเลยนะ
บอก
เย็นไหม
กินได้อร่อย
ให้เราเนี่ยกินได้แต่เขา
เขากินลูกอมเย็นไงก็ต้องรอให้คอเขาน่ะหายเย็นก่อน
เขานั้นกินลูกอมเย็นมาแม่ ลูกอมเย็นเลย
อมเย็นเลย
ใช่
ทำใจ
ต่อไปนี้เราจะกินนมเยอะแล้วเราจะโต
เราจะโต
เสื้อเหรอคะ
ไหนบอ
ได้เสื้อน้องได้เอามาไหม
เอา
สักครู่นะคะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะของเราของเราไอ้สามหนึ่งสี่
ไปค่ะเดี๋ยวหนูขับไปแม่
โอเคโอเคครับ
ถ่ายเร็วแม่ถ่ายให้เร็วขอถ่ายรูปหน่อยพี่เองขอถ่ายรูปหน่อยค่ะเร็ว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 คุณแม่เร็วเร็ว
โอเคโอเค
เร็วมา มาเร็วๆถ่ายกับพี่ คนสวยเร็วๆต้องเก่งนักเรียนต้องเก่ง
เออเดี๋ยวจะถ่าย
ถ้ายังไปขี่น้องลงผู้ดีเลย
ไปถ่าย
ขอบคุณค่ะได้ยังขอบคุณค่ะก่อน
ไม่ได้เป็นจะถ่าย
ผมไปเข้าบ้านหรูเลย
เอากองแม่
ไม่รอเลย มีมาจา บอกไม่สลัด ถ่ายในไม่ไป
ถ่ายให้แม่ด้วย
อันนี้เย็นนี้
ตลอด
น้องแดนน้องเรียนเรียนถ่ายไปเร็ว ยืนดีๆยืนดีๆเร็วๆพี่ก็จะได้ไปแต่งหน้า อ่าสองสาม ขอบคุณค่ะ
เป็น ตังค์ให้ หลานพันหนึ่ง ก็คือว่า
อ้าวทำไมไม่ขึ้นหน้า
เหมือนจะไม่สบาย แต่หลานหลานหลานใครกันสมัครไปทางไหน
แต่งหน้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวสั่งเลย แต่งหน้าเดี๋ยวนี้นะ
มื้อนี้ไปออกงานสองงานผลได้แล้วอ่ะ มื้อนี้ไปสองงานผลได้แล้วอ่ะ
ที่ก่อนจะ
ไรวัน
จะตายกินแล้ว
สองครับ
ถึงมืออีหลานแล้วเด้อคุณอุไรวันขอบคุณค่ะ
ดาวรวมครับ ดาวรวมค่ะ
เอ้ามันโมเมนต์วิดีโอตัวนี่
อ้าวพ่อ
ตายแล้ว
พีกสุด
เอาไปเอาไป
พีก
ลูกกับบ้านไปก่อนนึงเหรอ
อุไรวันนี่ยังวะ
อุไรวันเหียงวะ
เอ่อบูรณพุทธบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแป๊บหนึ่งโอ้ตายแล้ว
ใครอยากให้ยูทูบเบอร์ใหม่เนี่ย
คุณอุไรวันบูรณพุทธ
เอาพ่อแล้วเร็ว
เอาพวกให้บอกอีกนิดนึงครับว่า
แม่วิดีโอของแขกมาเบิ่งก่อน
ของแท้
เป็นไร
ฮะ
จากคุณอุไรวันบูรณพุทธเด้อ
ขอบคุณแม่
ได้ได้เดี๋ยวซ่อมให้
โอนมาไล่ให้ไหลลาขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
จ้าถึงแล้วเด้อถึงมือลาแล้วเด้อคุณอุไรวันบูรณพุทธบูรณพุทธจากขอบคุณครับ
รถอยู่ใส่แม่ความหมายนะ
ได้แล้วเป็นพ่อพ่อ
แม่ไปฮอดเต้นพ่อกันใช่
เครื่องเสียง จี พี เอส แรง
ฮะ
นี่ยังมีหัวเนี่ย
เสียง จี พี เอส
ต้องต้องเอาไม้บอต้องเอาไม้บอ
มันมากแต่ใส
เอาออกแหมพ่อกระลบออกแหม
อ่ะเดี๋ยวผมผมถ่ายให้แล้ว แล้วผมถ่ายให้เดี๋ยวผมส่งให้พ่อพ่อ
เออ
อ๋อต้องให้เราเฮ็ดเองจึงก็สิได้
ฉันบ่ยอมแม่บ่ยอม
นั่นยังอ่ะ
อ่าขอบคุณ
แม่อุไรเด้อจ้าโอนมาไล่ให้หลายลาขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเด้อจ้า
ได้
ลาได้มาไล่แล้วเด้อจ้า
ได้จากพ่อมอดว่ะ
จากคุณอุไรวันบูรณพุทธ
พ่อใจยังไม่หล่ะเอายังไม่เสียงเดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับเด้อถึงมือลาแล้วเด้อ
ไม่เหล่าอะไร
ขอบคุณแม่สมพร
ขอบคุณเขามีอีกว่า
เบิดแล้วเบิดแล้ว มีใดมาสักทีละ
บอกไม่ใช่เหนื่อย
ไปแต่งหน้า
ขอหรอ
แม่สมพร
เอออีหยังนี่
จำได้ไหมนี่
แต่งหน้า
แม่เอ็กแอล
สองเอ็กเลย
บอกให้ไปแต่งหน้า
เอาตั้งแปดเอ็กโหลดเปียก
โอ้ยสามเอ็กเลย
What time is it?
แม่เสือมันหมด
What time? What time is this? What time? เออสาวแปดแล้ว
เรารวมรอบเลยเดี๋ยวทีมแม่บ้านไปใส่เวที
อ๋อมันจะใช้เวที
ไปเลยป่ะเออเย่เออ
โอ้ยขอยเมื่อยนะมัน
เราได้สีแดง
ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่โปเปลือย เราอะทั้งโปทั้งเปลือย โปกับชีวิต ร้อยเก้าเก้าบาทนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะลาซาด้าค่ะ
เพลงให้ไปที่ มิกเสียงด้านหน้านะครับนำเพลงไปเช็คระบบกับพี่มอสด้านหน้า
เอาเทชชูซับหน้าด้วย
ตรงมิกเสียงนะครับฝ่ายประสานทางเสียงเพลง
ร้องที่ว่านะครับผู้นำชุมชนนะครับได้มีนางรำตำบลนาคำเกิดขึ้นนะครับมีผู้ฝึกซ้อมคุณครูเทวธิดากลางล่านะครับมีสองชุดคือฟ้อนไทยพรและก็ อีสานเมืองม่วนนะครับ
มานี่มา
รอสักครู่หนึ่งครับทุกท่านครับ เป็นวายาสไลลุ่มถิ่นพงพันพี่น้องเก่ายาสละขวดเสียไปย่อยองผู้อื่นดียาสไลลุ่มถิ่นพักกระเราโคเก่าบัตรอะไรลาปล่อยบัตรซิโอดอกเอาถึง พี่น้องเลย
มันหอยนารถมันสิบ่ลงมานั่งกับเจ้า แก้วบัด
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมมาแต่ช่วงเช้านะครับมี
เอ็กซี่ได้สิ
เออมีจาก
การทำบุญนะครับได้นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์นะครับแล้วทางเจ้าภาพได้ถวายพระทหารเพลพระพุทธเจ้านะครับทั้งหมดสิบเก้ารูปนะครับโดยมีคุณแม่สมนาบรินเป็นประธานหลายๆท่านคงได้มาร่วมตอนช่วงเช้านะครับ แล้วก็
ได้เลยก็ส่งให้เราเบิ้งมันเป็นจักอยู่น้ำกันนี่
การแสดงหมอลำของที่แดงนะครับขอบคุณนะครับ เจ้าภาพใจดีนะครับที่มีใจเป็นจิตมีจิตนากุศลนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่านะครับของพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่นะครับให้ท่านมีความภูมิใจแล้วก็ ปลื้มใจเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางเจ้าภาพทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาสองเกิด
และเหล่านี้ขอเชิญพบกับนะครับคณะนางรำจากตำบลนาคำขอรอยยิ้มอันแสนหวานประสานเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
มันคือมีบ้านนี่บอกโทรศัพท์ก่อนนะ
มาอยู่เต็นนี่ก็ได้ได้อ
แสดงว่าใส่หน่อยเหลือหลาย
หมดแถว
ก็หลายตั้งแต่สี่สิบโต
เต้นนี่ของผู้ใดเนาะขออยู่กันเด้อ
ทีมงานปีแรกได้มีนางรำเนาะ
อ่าหกสี่
แป้งอยู่พี่ก็ได้เด้อแป้ง
เป็นหัวหน้าผู้เว่าอะไรเลย ร่องเสียคนเรียนนั่งอยู่นี่
หกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์
แต่ว่ามีคุณครู เทวธิดา นะครับความทีมงาน ช่วยกันฝึกซ้อมมา มีหลายแม่นะครับเรื่องมาเป็นผู้ใหม่นะครับแม่กำนันกับมี
เอาไปแล้วไปแล้ว
แม่ร่องกับมีแม่ประธานสภากับมี
ฮัลโหล
เออว่าพวกเยอะกันนะ
ร้านได้แบบนี้นี่
เรื่องพวกความกันเลย ที่เราสาวสวย เอาหาหมองเอาแม่หาหมอง
เข้าโรงเรียนเลยครับ เข้ามาโรงเรียนเลยครับ
แต่คุณโอเสีย
ตรงไหนมันคักใจ
เข้ามาโรงเรียนเลยครับ
มองมีร้านค้านั่นล่ะค่ะ
เอาที่ร้านค้า เรียนอยู่ไหนครับเดี๋ยว
หมอมันเป็นประมาณพวกนี้แหละ
โอ้ยเนาะเปล่าได้แบบนี้นี่เล่นเล่นลงอย่าลุกเด้อไอ้
มีผู้อยู่
ตลอดเนาะ
ในโทรศัพท์ก็อยู่ที่นี่ล่ะ
เราบ่ได้มีพิษมีภัยกับไผดอกแต่ว่าเราตัวคนตื่นเต้นไง เราตกใจไง
นะครับคณะ นางรำนะครับตำบลนาคำคุณบ้านเฮ้าครับมาซอย
ว่ารถ ต้นสะพาน
นะครับ
มันเหมือน
ทางเจ้าภาพ
ขี่รถจัง
นะครับ
เบิ่งคลิปแล้วโอ้ยแรง
คุณแม่สม คุณดีดีหลายนะครับ
อยู่เทิงสะพานแหม่
อ่ะให้ว่าจะแซ่สีเด้อแม่เด้อ เล่าหนักกะร้อยเศร้าข่อยน่ะเก้าสิบแปด
ผู้หนึ่งเกิดผู้หนึ่งบ่พอ
เออ นั่นล่ะผู้หนึงเกิดผู้หนึงบ่พ่ออะนะอยู่ร่วมกันได้
เห็นบอกพอแล้วบอกว่าแต่หมอลำกระซ่อมอยู่